วันนี้นะครับผมจะพามาพบกับรถ city car แบรนด์หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากๆ ใหม่สุดๆเลย 1.0 Turbo นะครับ เดากันออกไหมว่าเป็นรถอะไร ถ้าเดาไม่ออกเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ ตอนนี้เลยไป สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับจูเนียร์ PCC นะครับผมวันนี้นะครับผมรถที่ผมจะมารีวิวนะ จะเป็นเจ้า Nissan Almera Turbo นะครับ 1.0V นะโฉมเป็นปี 2019 นะครับผมลากจดไปปี 2020 นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้หายากมากๆเลยกว่าจะได้มาครอบครองในเต็นท์ของเรานะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่ 1 นะยังใหม่อยู่เลย 2 ไมล์น้อยด้วย 3 คือสี ใหม่หมดเลยนะครับผมไม่มีชนไม่มีรอยเลยนะครับผมเก็บสีก็ไม่มีนะครับผมโอเครถคันนี้นะครับผมออปชั่นของเขาถือว่าให้มาครบจริงๆนะครับผมนิสสันเมื่อเปลี่ยนโฉมใหม่ออกมาแล้วครบจริงๆครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สวยๆแบบนี้เนาะดูโฉบเฉี่ยวคมมากเลยนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับกระจกกระจังหน้านะครับผมเป็นโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้านะครับผมสิ่งที่ 1.0 Turbo ของแบรนด์หนึ่งแบรนด์นั้นไม่มีนะครับผมคันนี้มีมาให้ในราคาเท่าๆกันนะครับผมเรดาร์กันชนหน้านะครับพร้อมกล้อง 360 องศาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคันนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ด้านข้างของเขามาพร้อมกับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมและยังเป็น ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมโอเค สังเกตนะครับผมช่องนี้เขาจะให้มากว้างมากๆเลยเพื่อจะได้รับสายตาเวลามุมมองเวลาขณะ วิสัยทัศน์ตอนขับรถนะครับผมถือว่าสบายตามากๆเลยโอเคนะครับ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับผมเป็นกุญแจ smart keyless entry นะครับผม ดูโอเคเลยครับคันนี้ให้มาเยอะมากๆเลยออปชั่นของเขาล้อที่เขาให้มานะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ15นะยาง 195/65 นะครับผมแหมยังใหม่อยู่เลยยางปี 2020 นะครับผมให้มาเรียบร้อยแล้วใช้อีกยาวๆไปเลย Bridgestone นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า คันนี้นะครับผมแน่นอน 1.0V Turbo นะครับผมไฟท้าย LED เรียบร้อยนะครับผมเซ็นเซอร์กะระยะจอดเต็มระบบนะครับผมโอเคกล้องถอยหลังมีมาให้พร้อมแล้วครับผมไม่ได้มีแค่กล้องถอยหลังพร้อมนะกล้องเป็น 360 องศาเดี๋ยวมันจะเป็น 360 องศายังไงเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับผม ด้านหลังนะครับ Almera ไฟท้าย LED รองรับเชื้อเพลิงตั้งแต่ E10 ถึง E85 นะครับผม E10 E20 91 95 โซฮอล์เบนซินนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมถือว่าโอเคมากๆเลยในรถ 1.0 Turbo เป็นรถเก๋งซีดานขนาดเล็กแต่ให้ออปชั่นคุณมาแน่นขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่า เปิดมานะครับผมแผงประตูของเขาถือว่าสวยมากๆตรงสี hard ตรงนี้สีน้ำตาลนะครับผมเป็นหุ้มด้วยหนังนะครับผมตรงนี้เป็น Kevlar นะถ้ามองดีๆถึงจะเห็นว่าเป็น Kevlar กระจกนะครับผมรถกระจกไฟฟ้าเรียบปรับกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะเป็นออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวเนาะ auto off มีแล้วนะครับผม โอเค โอ้โห เปิดมานะครับผมรูปโฉมภายในของเขาถือว่าว้าวมากๆเลยครับผมเป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยนะว่ารถไซส์เดียวกับแบรนด์ Honda นะครับผมและแถมเป็นราคาใกล้ๆเคียงกันถูกกว่าด้วยซ้ำแต่เขาให้ออปชั่นมาเด็ดขนาดนี้นะครับผมเต็มระบบมากๆเลย ไฟฟ้าแทบจะทั้งคันนะครับผม พวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับผมมัน multifunction แถมออกแบบดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัววิสัยทัศน์ของเขาเลยนะครับผมโอเคมากๆเลย กระจกมองนะ โอเค ชัดเจนตรงนี้ โอเคเลยแอร์เป็นแบบนี้นะครับ ไมล์หน้าของเขาไมล์ดีกว่าครับไมล์ของเขาคันนี้นะอยู่เพียงแค่ 64,419 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตอนรับมาอยู่ที่ 60,000 นะใครเอาไปขับรีวิวไม่รู้ขึ้นไป 400 โอเคครับไม่เป็นไรไมล์ของเขาที่ผมจะบอกก็คือเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผมความเร็วเป็นเข็มนะนอกนั้นเป็นการแสดงผลแบบดิจิตอลหมดเลยนะครับเปิดประตูซ้ายขวานะครับบอกหมดทุกจุดนะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับหรือว่าฝากระโปรงหลังเขาจะบอกหมดเลยนะครับว่า เปิดประตูไว้นะลมยางอ่อนนะเขาแสดงผลให้ครบคันขนาดนี้เลยด้านหน้าของเขานะครับผมนอกจากโลโก้หน้าของเขาจะเป็นเรดาร์เซนเซอร์นะครับผมเขายังมาแสดงผลตรงนี้อีกด้วยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มีรถมาอยู่ใกล้คุณเขาจะแสดงตรงนี้เลยตึ๊ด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 เกียร์ของเขาเกียร์ P อย่างนี้นะเกียร์ R มีพร้อมกับกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับผมจอของเขากล้องถอยหลังของเขานะ360 องศานะครับผมปรับโหมดกลางคืนได้นะครับผมเพื่อลดแสงจอลง โอเค ตรงไหนนะ คาเมล่านะปรับได้นะครับผมตรงนี้เห็นกระทั่งมุมล้อนะครับผมว่ามุมล้อด้านซ้ายของเรากำลังหักล้อซ้ายอยู่เวลาจอดเทียบนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะขูดล้อคันนี้ถึงบอกเลยว่าถ้าเกิดยังเบียดอยู่ก็คือโอเค ต้องทำใจแล้วนะโอเคครับให้มา360จริงๆนะครับ เผื่อว่าใครดูไม่ออกนะโอเค ไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ P ก็มองเห็นนะครับผมไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ถอยหลังก็มองเห็นนะปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ P คือยังไงเปิดจอกดคาเมล่าดูได้ตลอดเวลาครับผม นี่ตอนนี้เราขับอยู่เฉยๆเปิดอย่างนี้ก็ได้นะกล้องเขาก็ส่องอยู่ตลอดเวลานะครับผม setting และที่สำคัญนะบอกเลยคันนี้จอของเขาไวมากนะครับผมรองรับ FM AM Bluetooth Wi-Fi นะครับผมรองรับหมดเลยนะแอปพลิเคชันก็โหลดได้นะครับผมจากแอปมือถือด้วยกันเนี่ยแหละโอเค อื่นๆระบบภาษาไทยมีให้พร้อมเลยนะครับผมจอแสดงผลข้อมูลระบบนะครับเวอร์ชันอัปเดตได้นะครับผม audio เป็นยังไงเครื่องเสียงของเขา ตั้งค่าระดับเสียงมีแบบง่ายๆด้วยนะครับผมแบบเซตมาเรียบร้อยแล้วเนาะปรับดังไปเลยเพื่อที่จะดูกันว่าเสียงเป็นไง
แก้วกังวานเห็นมันคอยอยู่นาน
ถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับจะเห็นได้ว่าคันนี้ เครื่องเสียงของเขาดีสมควรเลยเพราะว่า นอกจากแบรนด์ MG แบรนด์อะไรที่ผมโม้ไว้เยอะว่าเสียงดีๆครับบอกเลยว่าเสียงดีพอๆกับแบรนด์เหล่านั้นเลยนะถ้าเกิดใครได้ไปฟังไว้นะครับผมแอร์ด้านหน้ามี2ตอนนะครับผมตรงนี้อ่ะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆมือเนาะแอร์เป็นดิจิตอลนะครับผมแต่ว่าอนาล็อกปรับมือหมุนอยู่นะ auto เรียบร้อยแล้ว off on อยู่ตรงนี้นะครับผมกดปุ่มเอา AUX USB Power Outlet มีมาให้พร้อมแล้วตรงนี้เป็น shift lock นะครับผมสำหรับจอดเกียร์ว่างนะครับEngine Start เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction ให้มาครบๆนะครับบวกลบนะครับได้หมดเลยคำสั่งเสียงก็มีมาให้แล้วนะครับปรับหน่วงเวลาที่ปัดน้ำฝนก็ได้นะโอเคไฟหน้าโอเคครับผมให้มาเยอะมากๆเลยคันนี้ชอบเลยครับโอเคตรงนี้เป็นหนังนะครับสีน้ำตาลเนาะโอเคให้มาเยอะพอสมควรเลยและที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยครับผมรูปทรงภายนอกของเขาถือว่า segment ทำออกมาดีมากๆเลยนะครับผม เปิดมาปุ๊บ กระจกมีให้สองข้างไหมเอ่ยตัว V นะมีให้สองข้างนะครับผมคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับมือใหม่หัดขับมนุษย์เงินเดือนนะครับผมใครก็ได้เอารถคันนี้ไปใช้งานได้ทุกรูปแบบจริงพาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้เพราะหนังเขาแบบนิ่มอะครับพาข้างหลังไปก็โอเคนะขับสบายเลย โอเคช่องนี้ยังมี power USB ชาร์จอีกหนึ่งช่องนะครับผม โอเคบอกทุกอย่างนะครับตรงนี้ช่องเก็บของถือว่าออกแบบมาได้สมดีพอสมควรเลย โอเค AUX โอเคมีให้ทุกอย่างแล้วนะจอนะครับผมสัญญาณเตือนกล้องมุมกล้องนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับว่าจะเป็นไงป่ะโอเคด้านหลังของเขาถือว่าโอเคเลยครับสำหรับรถ city car นะครับซีดาน ระยะการพิงของเบาะหลังถือว่านิ่มมากๆเลยนะครับผมโอเคเลยคันนี้จัดว่า ดีมากๆเลยครับผมไฟเป็นไฟสีขาวมาให้เรียบร้อยแล้วคนเก่าคนน่าจะเป็นพวกชอบซิ่งนะครับผมโอเค เบาะนะครับผมมีช่องใส่ช่องเก็บเอกสารมาให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนด้านหน้าเป็นลาย Kevlar นะห่อหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับที่วางแก้วตรงนี้แน่นอนใส่เยติได้แน่นอนโอเคตรงนี้ power USB charge มีมาให้1ช่องนะครับผมดูแล take care คนนั่งหลังดีมากเบาะของเขาถือว่าผมบอกเลยว่านิ่มพอดีหลังมากๆเลยใครที่ชอบปวดหลังนะคันนี้ถือว่านั่งสบายแน่นอนพ่อแม่นะครับผมพาพ่อแม่ไปเที่ยวนะครับผมโอเคพ่อแม่ไม่ปวดหลังแน่นอนนะครับ รถของเรานะครับ pcccar ผมบอกเลยนะว่าคัดมาพิเศษแล้วนะครับผมถ้าไม่ใหม่จริงไม่เอามาขายนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดไมล์เยอะก็คือต้องคัดมาเป็นเกรดที่ว่าเฮ้ยรถคันนี้มีดีอย่างอื่นว่ะมีมันไม่ได้มีแค่ไมล์รถก็ทำมาแล้ว overhaul เครื่องมาแล้วไม่มีการพังหรือซ่อมแน่นอนถึงจะเอามานะครับผมแต่คันนี้บอกเลยว่าไม่มีข้อด้อยเลยนะครับผมดีทุกอย่างเลยนะสีก็ไม่ได้เก็บสีก็ยังเงารถก็ใหม่เนี่ย สีเงามากเลยนะครับผมดูจากด้านข้างด้านนอกภายในนะครับรอยประตูนะครับไม่มีการแกะนะครับผมสีด้านข้างเนาะยางนะครับจิกได้นะจิกได้ไม่มีรอยไม่มีการทำสีพ่นสีโบะสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เรื่องของความปลอดภัยเขาก็ให้มาครบนะครับผมแอร์แบ็กถึง8จุดนะครับผมโอเคเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป ช่องเก็บสัมภาระของเขาจะเป็นยังไงไปดูกันไฟเบรก LED มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมมีไฟเบรกดวงที่3ไล่ฝ้าติดฟิล์มจัดการให้หมดแล้วนะครับคันนี้ diffuser หลังเป็น Kevlar นะครับผมหล่อๆแบบนี้เลยเนาะหล่อเท่เลยใครได้คันนี้ไปโอเคเปิดมานะครับอย่างแรกที่ดูก่อนภายในนะดูน็อตก่อนนะครับมีการแกะหรือเปล่าแกะนี่คือดูเพื่อว่าแกะมาทำสีหรือเปล่านะครับผมใครไปดูคลิปเก่าๆของผมก็จะเห็นนะว่าสอนไว้หมดแล้วว่าดูยังไงนะครับผมอ่ะมาดูตรงนี้ต่อนะตะเข็บด้านข้างนะไม่มีการชนนะโอเคเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับสองฝั่งเลยโอเคตรงนี้อ่ะสายรัด cable tie ยังอยู่เลยครับผมไม่มีการแกะน็อตนะครับสักหลาดพรมยังใหม่อยู่นะไม่มีรอยเปื้อนใดๆทั้งสิ้น แทบจะไม่ได้ใช้ด้านหลังเบาะเลยหรือเปล่าไม่รู้นะคันนี้บอกเลย ชุดเปลี่ยนชุดปะยางมีมาให้พร้อมแล้วนะครับผมของ Continental นะครับผม โอเคมีที่ปะยางแต่ไม่มียางอะไหล่แต่มีเครื่องมือถอดล้อนะโอเคถือว่าให้มาได้อยู่เลยนี่นะที่เคยสอนไว้เรื่องสีแต้มดูยังไงดูดีๆนะสีแต้มเนี่ยถ้าไม่โดนชนไม่โดนอะไรหนักก็คือจะสีแต้มยังอยู่นะครับผมแต่บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะครับผมเก็บสีก็ไม่มีด้วยเจ้าของเก่าถือว่าดูแลรถดีมากเลยนะครับผมสงสัยจะขายไป ขยับอย่างอื่นเนาะอาจจะเพิ่มคลาสรถก็ได้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับผมว่าเป็นไงต่อ โอเคเปิดมาแล้วครับผมห้องเครื่องของเขานะครับ Nissan Almera 1.0 Turbo คันนี้นะครับโฉมตัว V ปี 2019 นะครับผมแต่ว่าเป็นลากจดปี 20 นะครับห้องเครื่องของเขาก็สดๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนอยน็อตนะครับอยู่ครบอยู่ครบกลมบล็อกกลมบล็อกนะครับผมไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นมกอยู่ครบนะครับผมรถคันนี้จัดว่าโอเคครับผมผ่านมาตรฐานของจูเนียร์ PCC นะครับผมโอเคจับมารีวิวคือไม่อายใครเขาเลยคันนี้โอเคเอาจริงๆแล้วรถของเราทุกคันนะครับไม่มีอายแน่นอนเพราะว่า1นะครับไม่มีชนหนัก2ไม่มีจมน้ำ3ไมล์แท้ 100% ไม่มีการกรอไมล์แน่นอนและรถคันนี้นะครับผมไมล์ของเขาอยู่ที่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะสำหรับรถปีใหม่แบบนี้ปีหนึ่งนะผมคำนวณนะรถปกติคนใช้งานนะปีหนึ่งอย่างน้อยตั้ง 30,000 โลเป็นขั้นต่ำ แต่รถคันนี้2 ปีนะแต่ว่า 60,000 โลก็ถือว่าปานกลางพอใช้สำหรับคนที่ขับรถไปทำงานทุกวันนะครับผมโอเคมากๆเลยคันนี้สีสวยมากๆเลยเงาทุกมุมนะครับผมเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบนะครับผม1,000 ซีซีนะครับผมใช้ได้อีกยาวนะครับผมที่สำคัญนะประหยัดน้ำมันนะครับคุณอย่าเข้าใจผิดนะเห็นการรีวิวอยู่ใน Facebook อยู่ไปเจอในกลุ่มนะบอกว่า Nissan Almera เป็นรถเทอร์โบที่พังง่ายแถม เปลืองน้ำมันอีกต่างหากอันนี้จากการลองใช้จริงนะครับผมบอกเลยว่าทำไมถึงอวยขนาดนี้เคยใช้มาก่อนครับแล้วก็ขายไปแล้วตอนนี้ก็ขยับมาเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับผมแต่ขอไม่ระบุรุ่นนะโอเคจัดว่าโอเคนะครับผมรถคันนี้ ผ่านนะครับห้องเครื่องโอเคหมดใหม่หมดนะครับทุกจุดนะ รถคันนี้นะครับผมราคาเต็มของเขานะเต็นท์ของเราขายอยู่ที่ 507,000 บาทถ้วนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับพิเศษสุดจากจูเนียร์ PC เหมือนเดิมเลยเอาไปเลยส่วนลด 20,000 บาทนะครับผมคุยไว้ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมลดราคาแน่นอนนะครับผมเหลือเพียงแค่ 487,000 บาทนะครับผมถือว่าน้อยมากๆเลยนะถูกมากๆเลยนะวินาทีนี้นะรถปี 2020 เหลือแค่ 487,000 บาทนะครับผมตกผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับผมต้นๆเลยถือว่าโอเคเลยนะครับผม รถคันนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะติดต่อมาได้เลยจูเนียร์ PC นะครับ 0806595145 นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับส่วนลด 20,000 บาท และผมยังแถมฟรีให้อีกเป็นประกันเครื่องเกียร์นะครับผมรับประกันนะครับเข้าศูนย์ได้เลยนะครับทุกที่นะนิสสันศูนย์ทุกที่เอาไปเลยประกันเครื่องเกียร์ฟรี 2 ปีนะครับผมยาวนานถึง 20,000 โลเอาไปใช้ยาวๆเลยลดผ่อนเดือนละ 8,000 นะครับผมคุยกันหน่อยอาจจะผ่อนเหลือ 7,000 กว่าๆก็ได้นะครับผม 7,000 ต้นๆก็ได้ลองมาคุยกันดูนะครับจูเนียร์ PC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้ววันหน้าจะเป็นรถอะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับผมติดตามกันด้วยนะวันนี้จูเนียร์ PC ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ